จังหวัดยะลานับเป็นเมืองเศรษฐกิจชีวภาพ และเมืองท่องเที่ยวทางธรรมชาติและวัฒนธรรม ซึ่งในอนาคตยะลาจะกลายเป็นศูนย์กลางเชื่อมโยงการคมนาคมในภูมิภาค จากการเปิดสนามบินเบตง จังหวัดยะลาเป็นจังหวัดในพื้นที่ชายแดนภาคใต้ ที่มีศักยภาพด้านฐานการผลิตพืชเศรษฐกิจที่มีความเข้มแข็ง และมีความสามารถในการแข่งขัน มีฐานทรัพยากรการท่องเที่ยวที่หลากหลาย เป็นแหล่งประมงและอุตสาหกรรมต่อเนื่อง มีมูลค่าการค้าชายแดนสูง และเติบโตอย่างต่อเนื่อง เป็นศูนย์กลางการศึกษา สังคมมีความหลากหลายทางวัฒนธรรม ศาสนา ภาษา และความเป็นอัตลักษณ์ในรูปแบบพหุวัฒนธรรม จากทรัพยากรของจังหวัดยะลาทำให้เกิดเป็นการบูรณาการร่วมกัน โดยมีภาคประชาสังคมคิดค้นแนวทางการพัฒนาจากสิ่งที่มีในพื้นที่ สู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนบนพื้นฐานหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยคำนึงถึงสิ่งแวดล้อม และไม่ส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของประชาชน โดยได้มีแผนการพัฒนาจังหวัดดังนี้ 1. การส่งเสริมความเข้มแข็งของระบบการบริหารจัดการการเกษตร และอุตสาหกรรมต่อเนื่องจากภาคการเกษตรที่สามารถแข่งขันได้ 2. การเสริมสร้างความเข้มแข็งของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ วัฒนธรรม และพื้นที่ชายแดน 3. การพัฒนาคุณภาพชีวิต และศักยภาพของประชาชนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 4. การระดมภาคีทุกภาคส่วน ร่วมเสริมสร้างการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข ในสังคมพหุวัฒนธรรม ผลจากการพัฒนาทำให้จังหวัดยะลาประสบความสำเร็จในการพัฒนาเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง เป็นสังคมที่มีความเสมอภาค เติบโตบนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และเป็นเมืองต้นแบบที่ดีของประเทศ